โอเคครับ วันนี้ บทที่สามนะครับ การนำเสนอข้อมูลนะครับ ของชั้นปีที่ห้า เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมินะครับ อ่ะเรามาดูชื่อแผนภูมินี้ก่อน จำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ที่ยืมหนังสือจากห้องสมุดโรงเรียนหนึ่งในสัปดาห์หนึ่งนะครับ อ่ะ ก็จะบอกตามนี้ หนึ่งสัปดาห์มีป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ก่อนที่เราจะไปทำเนี่ย เราควรจะดูก่อนว่าในแต่ละชั้น ยืมหนังสือไปกี่คนนะครับ มาดูป หนึ่ง ก่อน จะสังเกตว่าแท่งของป หนึ่ง เนี่ยจะตรงกับเลขห้า เพราะฉะนั้นเราใส่เลขห้าข้างบนเลย อ่า ต่อไปมาดูของชั้นป สอง ชั้นป สอง เนี่ย เราต้องกะเอานะครับนี่ ห้า ต่อมาก็เป็น หก เจ็ด แปด ตรงกับขีดเลขแปดนะครับ อืม ต่อไปชั้นป สาม สังเกตตรงนี้นะครับ เป็นสิบ มันเลยสิบมานิดหน่อย ลองไล่ดู ก็จะได้สิบเอ็ดนะครับ ป สี่ ก็น่าจะเป็นสิบสามเนาะ อ่า ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ส่วนป ห้า สิบคนพอดี นะ ป หก สิบเก้าคนนะครับ ตรงนี้ โอเค คำถามข้อแรก แผนภูมินี้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร อ่า ตรงนี้ง่ายมากๆเลย เกี่ยวกับอะไรให้เราเอาชื่อข้างบนมันนะมาเติมนะครับ ง่ายๆ มา จำนวน นักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก นะครับ ที่ยืมหนังสือ จากห้องสมุด โรงเรียนในสัปดาห์หนึ่งนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ต่อไปนะครับ มาดูข้อที่สองกันเลย ข้อที่สองเนี่ย เรียงลำดับชั้น ตามจำนวนนักเรียนที่ยืมจากมากไปน้อยนะครับ เราก็เอาชั้นที่มากที่สุดก่อน เขาให้เรียงลำดับชั้น เพราะฉะนั้นชั้นป หก มากที่สุด อันดับสอง ชั้นป สี่ อันดับสาม ชั้นป สาม นะครับ อันดับสี่ล่ะ ป ห้า เนาะ อันดับที่ห้า ชั้นป สอง และที่น้อยที่สุดคือป หนึ่ง นะครับ พยายามเขียนให้ห่างกันแบบนี้เนาะ โอเค สัปดาห์นี้มีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ยืมหนังสือกี่คน อ่า เขาถามทั้งป หนึ่ง ถึงป หก เลย ให้เราเอา ทุกเลขนะครับ มารวมกันนะครับ ก็จะได้คำตอบ ถ้าเรารวมแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หกสิบหก คนนะครับ อืม ไปอย่างรวดเร็วเลย นักเรียนน่าจะบวกได้อยู่นะครับ ต่อไปนักเรียนชั้นป หก เนี่ย ยืมหนังสือมากกว่า นักเรียนชั้นป หนึ่ง กี่คน อ่า ป หก เนี่ยยืม สิบเก้า คน ส่วนป หนึ่ง ยืม ห้า คน ป หก เนี่ยมากกว่า ป หนึ่ง ก็เอา สิบเก้า ลบด้วย ห้า เท่ากับ สิบสี่ คนนะครับ ตรงนี้ สัปดาห์นี้มีนักเรียนยืมหนังสือเฉลี่ยชั้นละกี่คน อ่า ถ้าเขาถามเฉลี่ยเนี่ย อันนี้เป็นคำถามนะครับ ให้เรารวมทั้งหมดก่อน อืม อ่า รวมทั้งหมดก็คือรวมเอาเลข ห้า เลข แปด สิบเอ็ด สิบสาม สิบ สิบเก้า มารวมกันนะครับ พอรวมกันแล้วเนี่ย มันจะตรงกับข้อที่สามที่เรารวมมาก็คือ หกสิบหก อ่า ทีนี้เราบวก บวกกี่รอบนะ เมื่อกี้เราบวก หก ชั้นใช่ไหม หก รอบนั่นเอง เพราะฉะนั้น ถามค่าเฉลี่ยเนี่ย ต้องเอาจำนวนทั้งหมดหารด้วย จำนวนชั้นนะครับ ก็จะได้ หกสิบหก หารด้วย หก หกสิบหก หารด้วย หก ก็ตอบ สิบเอ็ด คนนะครับ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนแต่ละชั้นมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด คนนั่นเอง อ่ะ หน้าแรกก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปไปหน้าที่สองนะครับ เรามาลองทำ แผนภูมิแท่งนะครับ จากข้อมูลที่กำหนดให้ อ่า จำนวนเงินที่เด็กหญิงชูใจเนี่ย ออมเงินตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ สิบ บาท วันอังคาร สิบสี่ วันพุธ สิบห้า วันพฤหัส เก้า บาท วันศุกร์ สิบสาม บาท ก่อนอื่นเลยนะครับ ขั้นแรก ให้เราใส่ชื่อ ของแผนภูมิก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะใส่ตรงกลางด้านบน จำนวนเงิน ที่ เด็กหญิงชูใจ ออมตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ นะครับ อืม ทีนี้เราให้เราใช้ไม้บรรทัดนะครับ ลากเส้น แนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ อ่า เอาให้สุดเลยนะครับ แบบนี้ ฟึบ แล้วก็แนวนอน อ่ะ จากนั้นเราจะต้องเขียนข้อความทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนที่ปลายลูกศรนะครับ มาดูตรงนี้ ข้อความที่ควรเขียนให้ดูตรงไหน ให้ดูจาก คอลัมน์แรกเนี่ยนะครับ แถวแรกนะครับ ที่เป็นทึบๆเนี่ย จะมีวันกับจำนวนบาท ส่วนใหญ่แนวตั้งเนี่ยจะเกี่ยวกับจำนวนอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นแนวตั้งควรน่าจะเป็นคำนี้นะครับ อ่า จำนวนบาท เราก็ใส่คำนี้ลงไปเลย จำนวนบาท วงเล็บบาท ส่วนแนวนอนก็จะเป็นอีก หนึ่งคอลัมน์ก็คือวันนั่นเอง มา เรามาเริ่มเลย นะครับ ขั้นต่อมาพอเราได้แนวตั้งและแนวนอนแล้ว ให้เราใส่เลขศูนย์ตรงนี้ เพราะเราจะเริ่มเริ่มจากเลขศูนย์เสมอนะครับ อืม อ่ะ ทีนี้ต้องเพิ่มทีละเท่าไหร่ดีถึงจะเพียงพอ มาดูตรงนี้ มากสุดคือ สิบห้า เพราะฉะนั้น เพิ่มทีละเท่าไหร่ก็ได้ โดยแต่ละช่องต้องเพิ่มเท่ากันนะครับ เท่าๆกัน ให้มันถึง สิบห้า ให้ได้ ถ้าเราลองไล่ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า ก็ถึงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่มทีละหนึ่งได้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ แต่ยังเหลืออีกช่องหนึ่งก็ สิบหก ไปเลยนะครับ มา ทีนี้ก็เริ่มทำแท่งได้แล้วนะครับ วันจันทร์ สิบ บาท อ่ะ เราก็ไล่ขึ้นมานะครับ เราต้องเว้นไว้ช่องหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเว้นไว้ช่องหนึ่งนะครับ ขึ้นมาถึงเลขสิบ ตรงนี้ เลี้ยว ลง นะครับ อ่ะ ก็จะได้ละ ช่องแรกเป็นสิบ ใส่เลขไว้สักหน่อย ตรงนี้คือวันจันทร์ อ่ะ เดี๋ยวใส่สีสักหน่อยนะครับ จะได้มองเห็น อ่ะ โอเคเนาะ ต่อมาไปวันอังคารบ้าง วันอังคาร สิบสี่ นะครับ เราก็ไล่เลย เว้น เมื่อกี้เว้นหนึ่งช่องใช่ไหมครับ เราก็เว้นอีกหนึ่งช่องเหมือนกัน ระหว่างวันจันทร์กับวันอังคาร มา ขึ้นไปเลย สิบสี่ เห็นนะครับ มา สิบสี่ จากนั้นใส่สีให้นิดนึง แต่ของนักเรียนถ้าทำในหนังสือก็น่าจะ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องลงสีก็ได้นะครับ ต่อมามาอันนี้บ้าง วันพุธ วันพุธสิบห้าอ่ะขึ้นไปเลยสิบห้านะครับอ่ะ เดี๋ยวขอใช้เครื่องมือช่วยนะครับ จะได้ไวๆ อ่าแบบนี้ สิบห้า ใส่เลขสักนิดหนึ่งวันพุธสิบห้า อ่ะอันนี้วันอังคารเนาะ วันอังคาร วันพุธ นะครับ มันอาจจะติดกันนิดนึงนะ ต่อมา วันพฤหัสบ้างวันพฤหัสเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตรงนี้ เราก็ใส่เลยวันพฤหัสเก้า แล้วก็วันศุกร์สิบสามนะครับ สิบสาม สิบสาม อืม ได้ละ นะครับ แบบนี้ ก็เป็นวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ก็เรียบร้อยนะครับก็ไปทำให้สวยงามเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับก็เสร็จแล้วต่อไปมาดู หน้าสุดท้ายนะครับของแบบฝึกหัดนี้ จำนวนบุคลากรทางการแพทย์นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย นะครับ จำแนกตามระดับสถานบริการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้ดังนี้ มีประเภทบุคลากรก็มีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพพยาบาลเทคนิคนะครับอ่ะก็จะมีจำนวนตามนี้แพทย์ถ้ารวมกันก็จะได้เท่านี้เนาะ ทันตแพทย์รวมกันก็ได้เท่านี้ เภสัชกรรวม นะครับ ถ้ามาดูแนวตั้งโรงพยาบาลศูนย์ก็จะรวมมาได้เท่านี้นะครับเอาช่องแนวตั้งรวมกันจะได้ด้านล่าง ส่วนแนวนอนรวมกันจะได้ช่องสุดท้ายแบบนี้เนาะอ่ะ ทีนี้เรา ขั้นแรกนะครับเรามาหา เลขในช่องว่างก่อนทั้งสามช่อง ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มาดูตรงนี้ เริ่มจากหาเภสัชกรของโรงพยาบาลทั่วไปว่ามีเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องเอาอันนี้อันนี้ สามช่องนี้ใช่ไหมครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม รวมกันเป็นเท่านี้ อืม แต่ว่าถ้าเรา เราไม่รู้ช่องนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาผลรวมเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยช่องที่เราทราบก็คือช่องแรกกับช่องที่สาม ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็ลบอีก สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด อ่ะ อืม ลบไปเลยสองรอบนะครับ อ่ะ ลบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ลบ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด อืม พอลบเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด แบบนี้ อ่า ต่อมามาหาว่าพยาบาลเทคนิคในโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยมีกี่คนนะครับ ก็เช่นเดิม สามช่องนี้ต้องรวมได้ หนึ่งพันแปดร้อยเอ็ด ซึ่งเรารู้ผลรวม เราต้องเอาผลรวมลบด้วยอันนี้และอันนี้นะครับ อ่า หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง ลบ สี่ร้อยสิบเก้า ลบ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คำตอบจะได้ หกร้อยสี่สิบห้า นะครับ อืม ต่อไปช่องสุดท้าย ช่องสุดท้ายเนี่ยมีวิธีการคิดสองอย่าง ก็คือเอาแนวนอนบวกกัน ก็จะได้ช่องนี้ หรือเอาแนวตั้งบวกกันนะครับ สุดท้ายก็จะได้คำตอบเหมือนกัน แต่วิธีการก็จะมียากและง่ายปนกันไปนะครับ ถ้าเราดูแนวนอนเราจะบวกแค่สามรอบเห็นไหม เราควรเอาแนวนอนมาบวกกันนะครับ แนวนอนเนี่ยบวกกันจะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับ เป็นคำตอบ อ่ะ ทีนี้เราได้แต่ละช่องครบแล้ว เราก็มาตอบคำถามเลย บุคลากรทางการแพทย์ของอะไรมีจำนวนมากสุด บุคลากรทางการแพทย์ของอะไรมีจำนวนมากสุด อืม อ่ะ บุคลากรทางการแพทย์ มีของโรงพยาบาลศูนย์ มีของโรงพยาบาลทั่วไป มีของโรงพยาบาลชุมชน อันไหนมากสุดครับ อ่า ของโรงพยาบาลชุมชนเนาะ โรงพยาบาลชุมชน นะครับ ของโรงพยาบาลชุมชนมากสุดมีตั้ง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ต่อไปโรงพยาบาลศูนย์เนี่ยมีแพทย์กี่คน โรงพยาบาลศูนย์มีแพทย์ อ่ะ สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม เนาะ ต่อไปพยาบาลวิชาชีพกับพยาบาลเทคนิค ทั่วไปมีจำนวนต่างกันกี่คน อ่าถ้าเจอคำว่าต่างกันนะวิธีลบแน่นอน นะครับ พยาบาลวิชาชีพ กับพยาบาลเทคนิคของโรงพยาบาลทั่วไป พยาบาลวิชาชีพกับพยาบาลเทคนิคอ๋อเอาสองอันนี้มาลบกันเลยนะครับ คำตอบก็จะได้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ต่อไปโรงพยาบาลทั่วไปมีเภสัชกรกี่คน โรงพยาบาลทั่วไปมีเภสัชกร หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับ อืม ก็เป็นอันที่เราหาคำตอบมาแล้ว อ่ะต่อไปข้อที่ห้าเลยนะครับ โรงพยาบาลศูนย์ มีพยาบาลเทคนิคกี่คน โรงพยาบาลศูนย์ มีพยาบาลเทคนิค หกร้อยสี่สิบห้า คน ต่อไปข้อหก บุคลากรทางการแพทย์มีทั้งหมดกี่คน บุคลากรทางการแพทย์ก็คือเอาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตรงนี้มีทั้งหมดกี่คน เราก็ลอกเลขมาเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ